อย่าขึ้นมานะครับ
ทำไมครับ
เดี๋ยวจะแพ้ความหล่อผมนะครับ
โอ้ยมาแล้ว
เอ้า
ครับ
เฮ้ยกรรมกร
เฮ้ยสวัสดีครับ โอ้โห
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ครับผมเตรียมอ่าเป็นของขวัญให้บัณฑิตจบใหม่นะครับผม
เอ้ย อุ้ยขอบคุณมากครับ
เออ
อ่า
ผม
ยินดีด้วยนะครับพี่ชายยินดีด้วยนะครับผมก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมก็
ทางการจังเลย
ครับโอ้ยสวัสดีด้วยนะครับ
อ่า
สวัสดีครับโอ้ยเพิ่งเสร็จงานเพิ่งมีของมา เปิดเปิดเปิด QR code มา มา
ได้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 เดี๋ยว
ยอกยอกยอก
อ๋อ
ที่จริงเนี่ยจะ
เฮ้ย ให้จริงก็ได้
อะ
กูไม่ติดนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลี้ยงข้าวอ่า
อ่า โอเค โอเค
ที่จริงเนี่ยจะมาวันที่สามวันที่สามคือวันรับจริงใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ติดงานก็เลยแบบว่ามารับวันนี้แทนเพราะว่าเมื่อเช้าโทรหา
อือฮึ ใช่อ่า
เออแล้วแล้วเราบอกว่าวันนี้มากับแฟนคลับอะไรเงี้ยก็ก็เลยอ่าเขาเรียกอะไรเนื่องในโอกาสเป็นรับปริญญาเลยก็เลยมาแสดงความยินดีนะครับพี่ชายครับเออ
ครับ โอ้ยขอบคุณคุณโฟนมาก ๆ เลยนะครับ
ครับผม ครับก็อวยพรนะครับอวยพรนะครับ
อ่าอ่า
ขอโทษนะครับอ่าอวยพรนะครับ ขอให้พี่ภูวินนะครับ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่อยากทำนะครับ แล้วก็
ครับผม
ดีใจมากๆเลยครับที่พี่จบแล้วนะครับ จบ
ครับ
จบปีสี่ใช่ไหม
ใช่
อ่าด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเออ
สอง
เฮ้ยสองเฮ้ยก็ผมรู้ว่าเขาหุ้ยสองเลยเหรอ
ยังยังดีที่ได้
เขาเก่ง
ยังดีที่ได้
เก่งมากเลยนะ
เพราะถ้ามึงพูดหนึ่งแล้วกูไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่ด้วยเกียรตินิยมอันดับสองคือรู้สึกว่าเก่งมากครับ แล้วก็
เออ
อ่าดีใจกับอ่าความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นนะครับ นอกเหนือจากการอ่านั่งอ่าเขาเรียกงานในวงการบันเทิงก็มีเรื่องนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
ผมก็ขอให้มีเขาเรียกอะไรมีงานที่พี่อยากทำนะครับ มีประสบความสำเร็จนะครับ ผมแล้วก็น้องคนนี้นะครับ จะคอยเป็นกำลังใจให้พี่นะครับ ในทุกๆเรื่องเลยนะครับ ผมมีอะไรก็สามารถบอกน้องคนนี้ได้นะครับ ผมอ่า
จี้ว่ะ
คือไม่เคยไม่ค่อยพูดอย่างนี้กันเท่าไหร่ครับก็
เออ
อ่าอยู่ในทุกๆความสำเร็จนะครับผมสู้ๆนะครับพี่ชายเขิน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 
อ่ะ
มึงต้องซึ้งเท่านี้แล้วนะ
ครับความจริงมีอะไรจะพูดเยอะเลย แต่ว่าไอโฟนพูดไปหมดแล้วนะครับ ก็เอาจริงยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยก็รู้จักกันมาหลายปีมาก ก็วันนี้เห็นคนในชุดครุยโหหล่อมาก
อืม
ก็ยินดีกับความสำเร็จเหมือนกันครับก็
ครับผม
จะอยู่ด้วยจนกว่าจนกว่าจะเราคือเราก็มีกันแค่นี้แหละ ใช่ก็ก็ยินดีครับ ผมขอให้งานปังๆครับ
ครับ
ผมขอให้มีคนรักมากขึ้นกว่านี้อีกก็ยินดีด้วยครับ
ครับผม
ยินดีด้วยครับผม
ครับผม ก็คุณเหมือนกัน ผมรอไปงานคุณเหมือนกันนะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
เอ้ยรอเห็นคุณในชุดของคุณเหมือนกันนะ